จะมาเฉลยข้อสอบแพท2ชีวะของที่สอบไปเมื่อกรกฎาคมปี 2553 นะครับ ก็ข้อ 1 นะครับ ภาพของโปรโตซัวที่ศึกษาด้วยกล้องจุลทรรศน์มีลักษณะดังข้อใด 1. ภาพเสมือนขนาดใหญ่ปรากฏที่จอรับภาพของตา 2. ภาพเสมือนหัวกลับปรากฏที่เรตินาของตา 3. ภาพจริงขนาดใหญ่ปรากฏที่จอรับภาพของตา 4. ภาพจริงหัวกลับปรากฏที่เรตินาของตา ทีนี้เราก็จะทำโจทย์ข้อนี้นะครับเราก็ต้องรู้ก่อนว่ากล้องจุลทรรศน์เนี่ยให้ภาพอะไรแล้วก็มัน เวลาลูกตารับภาพเนี่ยมันเกิดที่ไหน พี่ก็จะขอพูดถึงส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์ก่อนนะครับ ว่ามันทำงานกันยังไงนะครับ ก็ตอนแรกเนี่ย กล้องจุลทรรศน์เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยเลนส์2เลนส์ก็คือ เลนส์ ใกล้วัตถุ แล้วก็บวกด้วยเลนส์ ใกล้ตานะครับ ก็จะมี2เลนส์นะครับ2เลนส์นี้ก็จะ มีกำลังขยายที่สามารถถอดออกแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ตามที่ตัวเองต้องการนะครับ ก็อย่างเช่น เลนส์ใกล้วัตถุเนี่ยก็จะมี 4x มี 10x มี 40x อะไรประมาณนี้นะครับ หรือไม่ก็ 100x ก็เป็นกำลังขยายที่สูงมาก หรือเวลาเราจะหากำลังขยายรวมเนี่ยก็เราก็จะเอากำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุเนี่ยมาคูณกับเลนส์ใกล้ตา ก็จะได้กำลังขยายที่แท้จริงนะครับ ว่ามันเป็นกี่พันกี่หมื่นเท่านะครับ ทีนี้ เขาก็มีข้อยกเว้นนะครับว่าถ้าสมมติว่าเราใช้ 100x เนี่ย มันเป็นกำลังขยายที่มากนะครับ เราก็ต้องมี การใช้อุปกรณ์เสริมก็คือ ต้องมีการใช้น้ำมันนะครับ หยดน้ำมัน ลงบนวัตถุนะครับ เพื่อที่ว่าแสงเนี่ยจะหักเหเข้ามาที่ วัตถุที่เราส่องได้มากขึ้น เพราะว่า 100x เนี่ย มันจะแบบมันเป็นเลนส์ใกล้วัตถุ 100x เนี่ยมันจะลงมาติดใกล้วัตถุมากๆ จนแสงเนี่ยเข้ามาได้ยากนะครับ จึงต้องมีหยดน้ำมันเพื่อที่ แสงจะได้หักเหเข้ามาหาวัตถุมากขึ้น อันนี้สำหรับ 100x นะครับ ส่วนประกอบที่2นะครับก็ คือไดอะแฟรมนะครับ ไดอะแฟรมเนี่ยมีความสามารถที่คือช่วยปรับความเข้มของแสงนะครับ เดี๋ยวพี่จะชี้ให้ดูนะครับว่าเป็นส่วนไหนของกล้องเดี๋ยวจะวาดรูปกล้องให้ดู ส่วนที่3นะครับเขาเรียก เลนส์รวมแสงครับ ชื่อก็บอกอยู่นะครับว่าเป็นเลนส์รวมแสงดังนั้น หน้าที่ของมันเนี่ยก็คือจะช่วยรวมแสงเข้ามานะครับ ส่วนประกอบต่อมานะครับก็คือแหล่งกำเนิดแสง เลนส์กำเนิดแสงเนี่ยบางชนิดของกล้องนะครับก็จะมีหลอดไฟมาอยู่ด้านล่างไม่ก็เป็นกระจกนะครับเพื่อหักเหแสงเข้ามา ก็ เป็นกระจกเงานะครับจะช่วยสะท้อนแสงเข้ามา ส่วนต่อไปนะครับเป็นปุ่มปรับภาพนะครับก็จะมีปุ่มปรับภาพหยาบกับปุ่มปรับภาพละเอียด เวลาเราจะ ใช้กล้องเนี่ยเราก็ต้องปรับปุ่มปรับภาพหยาบก่อน พอได้โฟกัสที่ชัดเจนปุ๊บเราก็ค่อยมาปรับปุ่มปรับภาพละเอียดแบบทีละนิดทีละนิดนะครับก็จะได้ภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนสุดท้ายครับก็เป็น ส่วนที่เรียกว่า แท่นวางวัตถุครับ ก็วางสไลด์ไว้ข้างบนนะครับแล้วก็หนีบไว้มันก็จะแน่นนะครับ ทีนี้พี่ก็จะมาวาดรูปกล้องให้ดูนะครับว่า ส่วนไหนเป็นส่วนไหนบ้าง กล้องมันก็จะประมาณเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นที่จับ แล้วก็มี นี่อันนี้ มีลูกตาดู อันนี้ก็จะเป็นเกาะเลนส์ใกล้วัตถุนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่วาง สไลด์ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นฐานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม ปรับภาพหยาบกับปุ่มปรับภาพละเอียด ก็จะอยู่ตรงด้านข้างนะครับ อันนี้ก็จะมีหลอดไฟไม่ก็เป็น กระจกสะท้อนแสงนะครับก็จะสะท้อนขึ้นมาข้างบนก็ขึ้นมาข้างนี้ตรงนี้นะครับ และตรงนี้ก็จะมี พี่ใช้สีอื่นตรงนี้ก็จะมี <coughs> เลนส์รวมแสงกับไดอะแฟรมอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงด้านล่างของแท่นวางวัตถุนะครับ นี่ เลนส์รวมแสง บวกกับไดอะแฟรม ไดอะแฟรมเนี่ยเราสามารถที่จะขยับ เปิดให้มันแบบถ้ายิ่งเปิดมากเนี่ยก็จะ ความเข้มแสงก็จะมากนะครับ ทีนี้ก็มาอธิบายถึง หลักของ ภาพที่เราจะเห็นนะครับก็คือถ้าเราใช้เลนส์ใกล้วัตถุถ้าเราใช้กำลังขยายที่ต่ำนะครับเลนส์ใกล้วัตถุที่ต่ำๆกำลังขยายต่ำ กำลังขยายต่ำเนี่ยจะส่งผลให้ ภาพที่เราเห็นเนี่ยกว้าง เห็นแบบรอบๆมากมายเลยนะครับแล้วก็ ทำให้รายละเอียดก็เลยชัดเจนน้อยลง แล้วก็ภาพที่เห็นเนี่ยก็จะสว่างมากครับเพราะว่าเลนส์มันอยู่สูงมาก ก็ระยะเลนส์กับวัตถุก็จะสูงนะครับ ระยะห่างมากแต่ถ้าเป็นกำลังขยายมากนะครับ กำลังขยายมาก ก็จะตรงข้ามกับอันเมื่อกี้นะครับก็คือกำลังขยายสูงก็คือ ภาพเนี่ยก็จะ แคบ เห็นวงภาพแคบๆนะครับแล้วก็รายละเอียดเนี่ยก็จะสูงมากขึ้น แล้วก็ภาพก็จะมืดลงนะครับ จนบางครั้งต้องหยดน้ำมันนะครับก็อย่างที่พูดไปแล้วก็ระยะห่างก็จะใกล้กันนะครับ ทีนี้ภาพที่ได้มานะครับก็คือ มันจะเป็นภาพเสมือนหัวกลับนะครับ ภาพเสมือนหัวกลับก็อย่างเช่นมอม้าเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะครับ ภาพ เสมือน หัว กลับ ก็คือภาพนี้เนี่ยจะกลับทั้งซ้ายขวาแล้วก็บนล่างนะครับ กลับหมดเลยดังนั้นเวลาเราจะขยับไปทางซ้ายเนี่ยถ้าเราก็ ทางเป็น ใจเราเนี่ยอยากจะดูภาพทางซ้ายเราก็ต้องขยับไปทางขวาแล้วถ้าเราอยากจะดูด้านบนเนี่ยเราก็ต้องขยับสไลด์ลงมาด้านล่างนะครับ เพราะมันตรงกันข้ามกันหมดเลย ทีนี้ กำลังขยายก็บอกไปแล้วนะครับก็คือกำลังขยายที่แท้จริงเนี่ย ก็คือ กำลังขยาย จะเป็นของ กำลังขยายของเลนส์ใกล้ตา คูณกับ กำลังของ วัตถุนะครับ ของเลนส์ใกล้วัตถุ ก็จะได้ กำลังขยายที่แท้จริงหรือว่าอาจจะหาจากขนาดของภาพที่เห็น หารด้วยขนาดของวัตถุที่เห็น นะครับ แล้วก็พี่ขอเสริมว่า เวลาเราส่องกล้องเนี่ยบางกล้องเนี่ยบางเซลล์เนี่ยก็ต้องมีใช้การใช้สีย้อมเพื่อจะให้เห็นที่ชัดเจนสีเด่นๆที่เราใช้กันเนี่ยก็จะมีเช่น อะซีโตคามีนนะครับ ชื่อนี้ได้ยินบ่อยมาก ไอตัวนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ย้อมนิวเคลียสนะครับ ย้อมนิวเคลียส ให้เป็นสี แดงนะครับ ย้อมนิวเคลียสให้เป็นสีแดง ต่อมาคริสตัลไวโอเลตครับ คริสตัลไวโอเลตก็ ไอตัวนี้ก็ใช้ย้อม สี ย้อมแบคทีเรียแกรมบวกนะครับ แบคทีเรีย แกรมบวก ให้เป็นสีไวโอเลตนั่นเองก็คือสีม่วง แล้วก็อันเด็ดอันสุดท้ายนะครับก็มีชื่อว่า ซาฟานินนะครับ ก็เมื่อกี้คริสตัลไวโอเลตใช้ย้อมแบคทีเรียแกรมบวกนะครับอันนี้ก็ใช้ย้อมแบคทีเรียแกรมลบนะครับซาฟานิน ย้อมแบคทีเรียแกรมลบให้เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะย้อมติดสารลิกนินได้ด้วย ลิกนินเนี่ยเป็นส่วนประกอบหนึ่งของผนังเซลล์ของพืชนะครับ ก็เป็นสีแดงเหมือนกันครับ ก็กล้องจุลทรรศน์ข้อนี้ก็แบบ พี่ก็พูดไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาดูโจทย์กลับมาดูที่โจทย์นะครับ ก็คือเขาถามว่าภาพของโปรโตซัวที่ศึกษาด้วยกล้องจุลทรรศน์ก็แสดงว่าภาพที่ได้เนี่ยก็ต้องเป็นภาพเสมือน ดังนั้นข้อ choice 3กับ choice 4ก็ตัดทิ้งไป แล้วก็เป็นภาพเสมือนหัวกลับ ข้อนี้ก็ถูกนะครับ เสมือนขนาดใหญ่ เขาไม่ได้บอกว่าเป็นหัวกลับหรือว่าหัวตั้ง แต่ว่าเสมือนขนาดใหญ่ก็ถูกเหมือนกัน ทีนี้ก็มาดูครับ ว่าเวลาภาพเกิดที่ตาเนี่ยเกิดที่ไหน ถ้าเรียนมาก็จะรู้นะครับว่าคือ ก็ต้องเกิดที่เรตินาของตานะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อ 2 ครับ